สว่างแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นขั้วหลอดไฟบ้านนะครับ ขนาด 85 วัตต์ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เฟรมจากช่อง FB FreeDay ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งสิ่งที่สายแคมปิ้งควรมีติดรถไปนะครับ ก็คือพลังงานสำรองเวลาไปแคมป์นะครับ ซึ่งพลังงานสำรองก็จะมีหลายรูปแบบมากเลย อาจจะเป็น power box power bank หรือว่าอุปกรณ์เสริมที่เขาขายเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอก็เป็นเพียงอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายแคมปิ้งนะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามคลิปนี้ไปพร้อมกันครับ ผมจะมีแบตเตอรี่ 1 ลูกแล้วก็ Inverter 1 ตัวนะครับ การทำงานก็คือตัว Inverter นะครับ จะแปลงไฟของแบตเตอรี่ 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ เปรียบเสมือนว่าเรามีไฟบ้านพกติดตัวไปนะครับ ก็จะมีข้อดี 2 ข้อก็คือง่ายครับ แล้วก็ประหยัด ส่วนข้อเสียก็คือเปลืองพลังงานนะครับ เพราะในกระบวนการแปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์นะครับ จะสูญเสียพลังงานไปประมาณ 30% ของแบตเตอรี่ครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ สมมติแบตลูกละ 100 แอมป์ อาจจะใช้พลังงานจริงๆของลูกแบตได้เพียง 70 แอมป์เท่านั้นนะครับ ก็ให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องมี 3 อย่างนะครับ 1. แบตเตอรี่ 2 ตัว Inverter 3 ที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จไฟเวลาแบตเตอรี่หมดนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวชาร์จที่ชื่อว่า Foxsur นะครับ ชาร์จเติมไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่ เสียบกับไฟบ้านนะครับ แล้วก็เติมไฟเข้าไป อันนี้จะเป็นแบบทำงานอัตโนมัตินะครับ จะบอกราคากันก่อนนะครับ แบตเตอรี่นี้ซื้อมือ 2 จากร้านแบตเตอรี่อยู่ที่ 300 บาทนะครับผม แล้วก็ตัว Foxsur ชาร์จไฟอยู่ที่ 250 บาทครับผม แล้วก็ตัว Inverter แปลงไฟผมจะมีอยู่ 2 อันนะครับ อันนี้ราคา 500 บาทครับ ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ราคา 1,000 บาทครับ อันนี้ก็จะมีแผงหน้าปัดแสดงปริมาณไฟเข้าไปด้วยนะครับ ถ้ารวมราคาทั้งหมดแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 นิดๆ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เทียบกับราคาที่เราต้องจ่าย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่แบบที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีงบก็ไปซื้อที่แบบเขาทำมาเป็นสำเร็จเป็นลูกๆดีกว่านะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบที่ได้มาตรฐานกว่าเนาะ ก็เพิ่มงบขึ้นไป บางตัวผมเห็นเนาะ 7,000 8,000 บางตัวเป็นหมื่น หรือบางตัว 20,000 30,000 ก็มีนะครับ พวกพลังงานสำรองนี่ก็ ราคาแพงเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมนำเสนอแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ วิธีการใช้งานนะครับ เพียงคีบขั้วแบตเตอรี่ให้ตรงกันนะครับ ก็คือขั้วบวกคีบบวก ขั้วลบคีบลบนะครับ สีแดงจะเป็นขั้วบวกนะครับ ให้ใช้ สีแดงคีบลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วลบสีดำนะครับ พอคีบแบตเสร็จแล้วปุ๊บจากนั้นเปิดสวิตช์ได้เลยครับ พอคีบแล้วอันนี้ก็จะแสดงแถบสถานะของไฟนะครับ ไฟของแบตเตอรี่ก็คือ 12.7 โวลต์นะครับแปลงเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับอันนี้ก็จะใกล้เคียงเนาะ218 โวลต์ก็สามารถนำอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียบได้เลยนะครับผมจะยกตัวอย่างชิ้นแรกนะครับเพื่อนๆก็คือเจ้าพัดลมนะครับเวลาผมไปแคมป์เพื่อนๆจะเห็นเนาะผมก็แนะนำประจำนะครับ อันนี้จะเป็นพัดลมที่ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็เสียบแบตได้เลย จากนั้นเราก็เปิดพัดลมได้เลยครับ นี่ครับ ผมได้ใช้งานจริงแล้วนะครับพัดลมตัวนี้ใช้ไฟขนาด 40 วัตต์นะครับเป็นไฟ 220 โวลต์ต่อกับแบตลูกนี้ขนาดความจุ 40 แอมป์ครับก็สามารถเปิดพัดลมต่อเนื่องได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเปิดพัดลมนานกว่านี้ก็ใช้แบตลูกใหญ่นะครับแต่จริงๆส่วนมากเวลาเราไปแคมปิ้งเนาะเราก็จะเปิดพัดลมแค่ช่วงตอนกลางวันเท่านั้นเพราะว่าเวลาไปแคมป์ในป่าในเขามันก็จะมีอากาศหนาวนะครับช่วงกลางคืนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากใช้ให้มันนานขึ้นเนาะก็ต้องใช้แบตลูกใหญ่ครับเพื่อนๆ นี่ครับผมมีอีกลูกหนึ่งครับเพื่อนๆลูกนี้แบต 71 แอมป์นะครับหนักมากเลย อันนี้ก็โอ้ขอไม่ยกขึ้นมาแล้วกันครับ ตัว 71 แอมป์ก็จะใช้พัดลมได้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ เปิดพัดลมได้ 8 ชั่วโมงแล้วก็ต่อเสียบชาร์จแบตมือถือแล้วก็ต่อกับไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟครับหลอดไฟบ้านธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆผมต่อกับลูกแบตให้ดูครับ ถอดปลั๊กพัดลมก่อน งั้นเราก็เปิดไฟนะครับ สว่างแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นขั้วหลอดไฟบ้านนะครับขนาด 85 วัตต์ โอ้แสบตาเลยครับถ้า 85 วัตต์ถ้าใช้กับแบตเตอรี่ลูกเล็กอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับอาจจะอยู่ได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับลูกใหญ่อาจจะอยู่ได้ 4-5 ชั่วโมงนะครับ เวลาไปแคมป์ก็ ต่อไฟแบบนี้ได้หรือว่าใครชอบไฟแบบไหนก็เอาไปต่อได้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเพียงวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับสายแคมปิ้งที่ต้องการพลังงานสำรองเวลาไปแคมป์นั่นเองถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปลองหาทำตามกันได้สรุปเลยนะครับ 3 อย่างที่เพื่อนๆควรเตรียมก็คือ 1. แบตเตอรี่ 2. Inverter 3. Foxsur นะครับหรือว่าที่ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง ก็เตรียม 3 อย่างนี้งบประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 นิดๆพอเตรียมครบ 3 อย่างแล้วเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับมีข้อดี 2 ข้อก็คือข้อ 1 ง่ายข้อ 2 ประหยัดนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อเสียด้วยเหมือนกันนะครับก็คือสิ้นเปลืองพลังงาน จากแบตที่เราจะใช้ได้เต็ม 100% เราก็จะใช้ได้แค่ 70% นะครับเพราะว่าพลังงานมันจะหายไป 30% ตอนกระบวนการแปลงไฟนั่นเองนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันครับครั้งต่อไปผมจะเอาอุปกรณ์แคมปิ้งชิ้นไหนมารีวิวมาแนะนำให้เพื่อนๆชมรอติดตามชมนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 71 แอมป์ อันนี้เป็นพลังงานสำรองของผมครับ เวลาไปแคมป์ผมจะใช้แบตเตอรี่ต่อกับ Inverter นะครับ แปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ครับ ผมจะเสียบให้เพื่อนๆดู สีแดงหลีบไปเลย สีดำหลีบไปเลย แล้วก็เปิดเครื่องครับนะ ผมต่อกับพัดลมฮาตาริครับเพื่อนๆ นี่ครับ เย็นสบายครับคืนนี้เรา อยู่ได้ประมาณ 1 คืนนะครับ แบต 71 แอมป์ ดูหนังเรื่องอะไรดีวันนี้เรา